กลับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันเตเช้ามืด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 โอ้โหเมื่อวานไม่คิดว่าฟอกมันจะมาตั้งสามตัวเลยลาวโอ้โห สุดยอดจริงๆฟอกนี่มาทั้งสามตัวเลยฟอกลาวนี่สามตัวมาสามตัวเลยนะเมื่อวานโอ้แต่เราไม่ได้ไป เก่งตรงนั้นเราแต่ว่าผมก็บอกแล้วถ้าแปดไม่มามันก็มีสองหนึ่งใช่ไหมมีสองหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็อ่าศูนย์สามไงถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแปดไม่มาใช่ไหมมันก็มีแค่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามถ้าแปดไม่มานะถ้าแปดไม่มาก็มีอยู่แค่นั้นนะเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ก็บอกอยู่แล้วถ้าแปดไม่มามีแค่หนึ่งกับสองดิมีแค่หนึ่งกับมีมีมีแค่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามใช่ไหมหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์สองศูนย์สามครับเนี่ยถ้าแปดไม่มาก็เก้าด้วยเพราะฉะนั้นก็เน้นอยู่นะครับสูตรนี้ถือว่าผมว่าใช้ได้นะสูตรแล้วก็ตัวสิบสองเบสนี่โอ้โหเมื่อวานนี่สิบสองเบสนี่ทำงานดีจริงนะทำงานดีจริงแล้วก็ ผมบอกแล้วถ้าเกิดไอตัวตัวพอกอะโดยหลักแล้วถ้าเกิดไม่มาที่ฮานอยฮอยอันสปาดานังก็ต้องวิ่งไปลาวแล้วไปครบสูตรเลยครับสองเจ็ดสี่เต็มเต็มเลยโอ้ <laughs> อะไรจะสุดยอดขนาดนั้นอ้าวกลับมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครูวันสบายๆนะครับนี่คือช่อง AHi Channel คือหลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จะตรงกับโชคเป็นจรงกธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็น แล้วก็มันจะเห็นความสำเร็จด้วยแล้วก็มาส่องดาวให้เป็นก็จะเห็นเงินแสนเงินล้านด้วยแล้วก็มีติดตามเราไว้มีเงินใช้ทุกวันนะก็อย่าลืมนะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยโชคลาภจะได้วิ่งมาหาทันเป็นประจำวันนี้วันครูวันสบายใจนะวันสบายใจสบายใจแต่เมื่อวานนี้ ลาวนี่เราก็ไม่ได้หนึ่งสองนี่ก็มันไม่ได้เป็นตัวเต็งอะครับเราไปเต็งสองแปดนะทั้งแปดหกแปดเนี่ยเราเต็งเงี้ยเราเต็งแปดนะแปดไม่มาเมื่อวานนะครับมาเจ็ด <laughs> นะครับแปดไม่มามาเจ็ดเมื่อวานเป็นลักษณะกันไป ก็แต่ว่า The Best นี่ถือว่าสิบสองเบสนี่ผมถือว่าเป็นวิชาที่โอ้ใช้ได้ใช้ได้นะมาทั้งฮานอยก็สามตัวสองตัวมาที่โอ้มาทั้งลาวก็สองตัวมาฮานอยก็สองตัวนะน่าจะสองตัวครับถือว่า The Best นี่ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะและไปเข้ากับตัวที่เราจัดไปอยู่แล้วถือว่าสำคัญมากนะวิชาความรู้นี่ผมว่ามีไว้นี่ดีแน่นอนครับอ่ะวันนี้นะครับวันนี้สัมมนาออนไลน์นะวันนี้สัมมนาออนไลน์ในเรื่องของรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลลาวและนานาชาติเราจะเน้นไปที่รัฐบาลไทยซึ่งมีจุดที่ผมค้นคว้าขึ้นมาที่จะมาบอกให้ท่านได้รู้ในงานสัมมนาในงานสัมมนาวันนี้นะสัมมนาออนไลน์นะครับสัมมนาออนไลน์เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถสำรองที่นั่งได้ที่ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับวันนี้นะ วันนี้อย่าลืมนะบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมงนะ สัมมนาออนไลน์สัมมนาออนไลน์ในเรื่องของรัฐบาลไทยนายกไปอยู่แล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> นะ เพราะนั่นก็ถือว่า แต่ว่าอย่างว่านะผมว่าคือบางทีก็ มันยังไงอ่ะคือไปแต่ก็คนเราก็เวลาสู้มันก็สู้ไปในแนวทางนั้นนะนะคิดว่าสู้ไปในแนวนั้นถ้าสู้ไปตรงๆก็คงไม่ได้หรอกดูคำสู้เขาแล้วก็ อ่ามันก็อย่างว่านะคนเราอ่ะมันวาสนาคนเรามาได้แค่ไหนแค่นั้นแต่วาสนาเราจะหยิบเงินแสนเงินล้านก็อยู่ที่ดวงดาวนี่แหละดวงดาวให้ตังค์ดวงดาวพร้อมมีเงินก้อนโตแล้ววันนี้สัมมนาออนไลน์นะครับอย่าลืมนะจองสำรองที่นั่งไปเลยศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์คัมภีร์รวยมีไว้ เป็นเจ้าของจองไว้ได้เงินล้านแน่นอนครับผมหน้าตานี่เลยสุดยอดสุดยอดนะอย่างเมื่อวานนี้ผมก็เอาไม้ท่านสรุปไม้ท่านนั่นแหละไปวิเคราะห์ไปอะไรสรุปไม้ท่านตามนั้นก็โอเคนะแต่เมื่อวานนั้นขออภัยด้วยผมไม่ได้ส่งที่สรุปให้แล้วแบบนั้นแล้วผมไม่ได้ส่งให้ไงเพราะว่าเข้าไปในอ่าพรีเมียมไลน์แล้วก็สามารถทุกคนไปก๊อปเอาได้ในใบที่ผมทำไว้ให้นะครับทำไว้ให้แต่ท่านใดอยากได้เมื่อวานบังเอิญก็ไม่ได้ทำไว้แบบนั้นด้วยนะครับคือทำเป็นตัวอย่างทำเป็นตัวอย่างพอทำเสร็จแล้วก็ใส่หนังสือทำเสร็จแล้วก็ใส่ไว้หนังสือนะครับท่านสามารถสั่งหนังสือได้มันอยู่ในหนังสือทั้งหมดเลยนะครับอ่ะวันนี้วันครูวันสบายสบายใจวันสบายสบายใจไม่ต้องไปคิดกังวลอะไรมากวิชาวันนี้จริงๆแล้วเป็นวันที่ทบทวนความรู้นะผมว่านะวันที่เราทบทวนความรู้ทบทวนความจำทบทวนวิชานึกถึงครูบาอาจารย์ที่เราได้ศึกษาเรียนร่ำเรียนมาพิจารณาดูว่าเอ๊ะทำไมเรา ทำอย่างนี้แล้วทำไมเราไม่ได้ทำไมเราไม่ได้ก็มาทบทวนทบทวนวิชาแต่อย่าเครียดนะเราทบทวนดูแล้วก็มีแนวทางเขาเรียกมีแนวทางเราอย่างเบสนี่ผมว่า The Best นี่ผมว่าเป็นอะไรที่ควรจะได้ศึกษาเรียนรู้กันอย่างยิ่งเลยนะเบสนี่ผมถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเอ้ากลับมาดูวันนี้เลยแล้วกันนะผมก็ไล่ไปตามจังหวะนี่แหละมันจะมาไหมล่ะ ไล่ไปตามจังหวะดูนะครับอ่ะ อ่าอ่ามันจะมาไหมครับคลิกแล้วมันไม่ขึ้นมาสักทีหนึ่งอ้าวโอเคมาแล้วครับก็ว่าไปตามนี้นะก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะอันนี้ก็เหมือนกันนะท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของอ่าเทพผู้พิทักษ์นี่นะก็เรียกว่าเทพผู้พิทักษ์ แล้วก็คุ้มครองดวงชะตาดลบันดาลโชคลาภนี่นะโอ้อยู่ที่นี่หมดเลยนะก็อ่าท่านใดที่อยากจะเป็นของก็แจ้งไปนะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์มีจำกัดมากๆเลยนะจำกัดมากๆเลยนะอ้าววันนี้ก็ไปในเรื่องของ อ่าวันนี้ก็ถือว่าผมเอาเดี๋ยววันนี้ผมเอาเอาตัวอย่างมาให้ดูแล้วกันนะเอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมดเลยแล้วก็วันนี้ผมขอรวบรวมถือว่าวันครูนะผมจะเอารวบรวมทั้งหมดมาอยู่ในนี้หมดเลยนะจะไม่ว่าจะเป็น Executive Channel หรืออะไรต่างๆเอามาไว้ในนี้แหละเพราะฉะนั้นวันนี้ Executive Channel จะไม่มีมีตรงนี้เลยนะครับเอาให้ท่านดูนะเอาผมจะให้ดูรีเลย์ก่อนนะรีเลย์ก่อนไปดูรีเลย์ก่อนครับรีเลย์นี่ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะเมื่อวานในตัว ตัว merge มันก็ถือว่าโอเคนะวันนี้ merge เจ็ดนะครับ merge เจ็ดก็ถ้าก็จัดไปอย่างนี้ก็ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดสี่อ่ะนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดสี่อย่างนี้ก็ได้นะครับก็หนึ่งศูนย์เจ็ดจะมาไหมหรอวันนี้นะมันก็แน่ไม่แน่นะเพราะว่ามันเจอกันอยู่ในห้าสามศูนย์ก็หนึ่งศูนย์เจ็ดนั่นเจอเจ็ดอยู่นะครับเพราะนั้นเจ็ดเมื่อเจ็ดเราเจอเจ็ดไป relate อยู่ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดสี่ตามนี้ได้เลยนะครับตามนี้ได้เลยอ้าวไปดูสายเจาะที่ผมเจาะไว้ด้วยนะอ้าวสายเจาะเลยเจาะให้เลยนะวันนี้วันครูเจาะให้ดูว่าจะมาตามที่เจาะไหมนะเจาะอะไรล่ะไข่ขาวไข่แดง <laughs> นะก็เจาะไปวันนี้มันตัว เค เอ็น มันก็คืออ่าเจ็ดกับสองใช่ไหมแล้วก็ ไอ เอส มันห้ากับศูนย์แต่ว่าเน้นตัวที่ห้านะครับเราก็วางไปเลยเจ็ดห้ากับสองห้าครับเจ็ดห้าสองห้าแล้วก็สามเจ็ดห้า สามสองห้าแล้วก็สามศูนย์เจ็ดด้วยนะอันนี้เจาะไปตามนี้เลยนะแต่ว่าถ้าตรงถ้าตรงนี้ท่านก็เผลอๆไว้แล้วก็เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกมันไม่เจอตรงนี้ไงมันไม่ได้เจอกันตรงนี้ครับถ้าไม่เจอตรงนี้เพราะว่าเราจัดเจอตรงนี้หรือท่านจะเอาหกห้าสองนี่ก็ได้นะถ้าไม่เอาเจ็ดก็หกห้าสองแต่มันเมื่อเจ็ดอะครับเมื่อเจ็ดก็ต้องเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์อะนะหกเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ก็ได้นะจากตรงนี้เอาสามมาแทนศูนย์เนี่ยสี่เจ็ดศูนย์นี่เจาะให้ท่านอย่างนี้นะเอาไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบนะ วิเคราะห์เจาะจากตามระบบเลยนะครับไปวิเคราะห์เจาะจากตามระบบข้างหลังนะข้างหลังอยู่อ่าข้างหลังนี่อยู่ในหนังสือนะครับท่านสามารถที่เปิดดูได้ในที่ผมส่งให้เดือนสิงหานะครับมันเป็นแผ่นอยู่แล้วนะผมไม่ต้องขยับไปขยับมานะครับเอาตามนี้อันนี้ก็คือสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบไม่มีอะไรครับถ้ามาตามระบบก็มีอะไรเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์สองห้าสองศูนย์อยู่ครับประมาณนี้ก็มีผมวางไว้ก็สามสองศูนย์แล้วก็สามห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ห้ากับเจ็ดเป็นดาวเจ้าฤกษ์นี่ดาวเจ้าฤกษ์เมื่อวานนี้ก็เต็มเต็มเลยนะเมื่อวานนี่ดาวเจ้าฤกษ์ผมบอกแล้วว่าดาวเจ้าฤกษ์มาก็มีแค่เมื่อวานมันสามกับแปดจะไม่มีแค่สามห้าสามเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดก็ตรงแปดห้าตุ้มเลยโอ้สุดยอดมากนะดาวเจ้าฤกษ์เนี่ยวันนี้ดาวเจ้าฤกษ์ยังห้ากับเจ็ดอยู่นะยังให้เจ็ดอยู่ว่าเจ็ดกับสองทำให้เราได้ต่างก็เจอเจ็ดอะครับเออเจอเจ็ดก็ไม่มีอะไรก็มีเจ็ดห้าก็เจ็ดศูนย์ ก็เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์แค่นั้นเองตามนั้นเลยนะครับเนี่ยเอาอย่าลืมนะ ที เอส ดับเบิลยู หกหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มานะเอาเดี๋ยวผมให้ดูใน Executive Channel เลยแล้วกันนะไปด้วยกันเลยวันนี้ไปด้วยกันนะวันนี้ขออนุญาตสมาชิกใน Executive Channel นะจะได้ดูด้วยกันนะถ้าจะได้ดูตัวอย่างครับ Executive Channel นี่ Executive Channel นี่ผมจะวางอย่างนี้ครับนะวางไว้อย่างนี้ <coughs> ก็คือหนึ่งคือแบ่งกลุ่มดาวให้เรียบร้อยก่อนนะพอแบ่งกลุ่มดาวเสร็จสับเรียบร้อยเราก็มาดูว่าวันนี้สองกับเจ็ดทำให้เราได้ตังค์ใช่ไหมล่ะสองกับเจ็ดทำให้เราได้ตังค์ก็อยู่ฝั่งนี้ครับมีเจ็ดเก้าสองหกเนี่ยอยู่ฝั่งนี้หมดเลยถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดหกแล้วก็เก้าสองเก้าหกแล้วก็สองหกอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้แต่นี้ถ้าเกิดฝั่งนี้มันไม่มีมันไม่มีไม่มีชื่ออะไรก็มีแปดศูนย์ห้าสี่สามหนึ่งถ้าได้แปดศูนย์ห้าสี่สามหนึ่งท่านจะเอาอะไรล่ะถ้าก็ดูดูดูฟอกฟอกคือสามฟอกคือสามก็จัดสามอย่างเดียวก็คือสามอย่างเดียวก็มีแปดสามศูนย์สามห้าสามสี่สามสามหนึ่งแค่นั้นนะแค่นั้นเองนะแค่นั้นเองนะแล้วก็จะฟอกมันสามอยู่แล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้โอ้โหฟอกเรานี่สองเจ็ดสี่เลยนะทำไปเล่นไปวันนี้ฟอกแต่นี้ ดาวทำงานมันคือสามแล้วเจอฟอกด้วยเพราะฉะนั้นเจอตามทำงานก็เจอสามก็เจอฟอกแล้วก็จัดสามครับมีแปดสามศูนย์ สามห้าสาม สี่สาม สามหนึ่งนะแล้วก็มาดู เค เอ็น เค เอ็น มันเจ็ดกับสองใช่ไหม ดี เอ็ม วาย เก้ากับศูนย์แล้วก็ อาร์ เอส มันห้ากับศูนย์ครับแต่ตรงเนี้ยถ้าเราฝั่งนี้เราเจอสองกับเจ็ดมันอยู่ฝั่งนู้นเลยไหมสองกับเจ็ดมันอยู่ฝั่งนี้นะเนี่ยครับสองกับเจ็ดอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยสองกับเจ็ดมันมาอยู่ฝั่งนี้นะก็เรียกสองกับเจ็ดมาอยู่ฝั่งนี้นะก็เรียกสองกับเจ็ดมาอยู่ฝั่งนี้นะครับสองกับเจ็ดมาอยู่ฝั่งนี้ ทีนี้พอสองกับเจ็ดมันมาอยู่อ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ยสองกับเจ็ดนะครับเนี่ยครับเนี่ย สองกับเจ็ดเนี่ยสองกับเจ็ดอยู่ฝั่งนี้ถ้าก็จัดสองกับเจ็ดไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้ตรงนี้นะครับเจ็ดกับสองมันอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วฝั่งนี้มันจะมีเก้าศูนย์กับห้าศูนย์ เก้าศูนย์กับห้าศูนย์ถ้าศูนย์ไม่มาก็มีเก้าห้าแต่เก้ามาอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วพอเก้ามาอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วก็มีชุดเดียวคือศูนย์ห้ามันจะมาไหม ไอ เอส ศูนย์ห้าเนี่ยผมไม่ค่อยจับซะด้วยนะ ไอ เอส ศูนย์ห้าเพราะว่าไปตามนั้นแต่วันนี้ตัวหลักมันจริงๆคือท่านดูตัวเนี่ย ที เอส เอ็ม พี หนึ่ง อา หนึ่งหกแปดแล้วก็ห้าเจ็ดหนึ่งก็จะเจออยู่ที่หนึ่งนะ ถ้าฝั่งนี้เจออยู่ที่หนึ่งมันก็จัดได้ตัวเดียวเลยคือสามหนึ่งเนี่ยครับก็วิเคราะห์แบบนี้ครับถ้าสามหนึ่งถ้าฝั่งนี้มันไม่มีอะไรก็มีแปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง อ่า สี่หนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดไปเจอกับฟอกก็คือสามหนึ่งตัวเดียวครับ ก็สามหนึ่งตัวเดียวเลยก็แปดสามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง ห้าสามหนึ่ง สี่สามหนึ่งแล้วถ้าไปดู best ด้วย the best best วันนี้คืออะไรล่ะ best ก็เก้าสองสามหนึ่งก็เจอสามหนึ่งอ่ะก็เจอสามหนึ่งก็จัดเลยครับก็สามหนึ่งเลยเต็มเต็ม <laughs> มาหรือเปล่านี่วิเคราะห์แบบนี้นะอันนี้คือสายวิเคราะห์ให้ท่านดูวิเคราะห์แบบนี้ในเรื่องของการแบ่งกลุ่มดาวอะไรต่างๆนะนะส่วนสายดาวก็อันนี้ก็คือรอบสิบเจ็ดนาฬิกาผมก็จะว่าไว้อย่างนี้นะรอบสิบเจ็ดนาฬิการอบสิบเจ็ดนาฬิกาก็ว่าไว้ตามนี้ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ ห้าสองแล้วก็สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้า ห้า สามห้าสองอันนี้ส่วนสายดาวรอบ รอบสิบเจ็ดนาฬิกาเราเจออยู่ที่สามเหมือนกันผมก็เลยวางแปดสามแล้วก็หนึ่งสาม สี่สามหนึ่งแล้วก็สี่ตัววินก็หนึ่งสามศูนย์สี่นะครับตามนั้นนะแล้วก็เจอหนึ่งสามที่เดอะเบสด้วยแล้วก็มารอบสิบแปดนาฬิการอบสิบแปดนาฬิกาก็มีเหมือนเจ็ดเหมือนเดิมนะก็ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ ห้าสองเหมือนเดิมแล้วก็สามห้าสอง สามศูนย์เจ็ดเหมือนเดิมนะก็สามเป็นตัวเดินเรื่องด้วยก็ว่านไปตามนั้นนะครับแต่ว่าสายดาวนี่สายดาวนี่เราเจอ แอล โอ ดี มันหกสี่หนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นหกสี่หนึ่งปุ๊บพอสายดาวเราเจอสี่ผมก็เลยวางสี่หกนะแล้วก็ฝั่งนี้วางสามแปด หนึ่งสามแปดนะสี่หนึ่งสามแปด สี่ตัววินนะครับสามตัววินก็หนึ่งสามแปดอ่าสองตัววินก็สามแปดอ่าแล้วก็สามสามแปดแปดนั่นแหละก็จัดไปนี่รอบสิบแปดนาฬิกาใช่ไหมไปดูรอบสิบเก้านาฬิกาครับ รอบสิบเก้านาฬิกาก็เหมือนอยู่ที่เจ็ดนะก็วางเหมือนเดิมครับเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าสอง สามห้าสองแล้วก็สามศูนย์เจ็ดครับอันนี้คือวางวางเจาะไว้รอบสิบเก้านาฬิกานะแต่รอบสิบเก้านาฬิกาเราไปดูสายดาวครับสายดาวนี่สายดาวรอบสิบเก้านาฬิกาเราก็เจอสี่เหมือนเดิมผมก็วางสี่หกเหมือนเดิมแล้วครับก็สามแปดแล้วก็หนึ่งสามแปด ห้าหนึ่งสามแปดนะครับสี่ตัววินสามตัววินก็หนึ่งสามแปด สามตัวก็สองตัวก็สามแปดแล้วก็สี่หกครับตามนั้นนะครับอันนี้ท่านที่ดูเป็นประจำทำจำท่านก็เข้าใจอยู่แล้วในจุดนี้นะท่านในที่ไม่เคยมาดูท่านก็อาจจะงงๆแต่ว่าก็เป็นไรท่านก็ดูตรงนี้แต่โดยหลักแล้วก็คือดูตรงแบ่งกลุ่มดาวตรงเนี้ยแบ่งกลุ่มดาวตรงนี้มันมีอยู่สองกลุ่มครับกลุ่มนี้ก็คือเจ็ดกับสองถ้าเจ็ดกับสองทำอะไรได้ต่างก็ฝั่งเจ็ด เจ็ดก็มีเจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดอ่ เจ็ดเก้าใช่ไหมแล้วเก้าสองเก้าหกแล้วก็สองหกแต่ถ้าเกิดว่าท่านดูจากตรงนี้นะท่านดูจากเอา the best มาเทียบนะตรงนี้ท่านวางตุ้มเดียวได้ชุดเดียวเลยครับ ในชุดเดียวเลยฝั่งนี้ได้ชุดเดียวฝั่งอ่าฝั่งนี้แหละฝั่งเจ็ดเก้าสองหกนี้ได้ชุดเดียวฝั่งนู้นก็ตุ้มเดียวได้ชุดฝั่งนู้นก็ตุ้มเดียวได้ชุดเดียวเหมือนกันนะเออมันก็แค่นี้เองนะเพราะฉะนั้นเลยจะเลยมีเลขแค่สองชุดในฝั่งกลุ่มมีเลขแค่สองชุดท่านดูให้ดีแล้วกันนะมีเลขแค่สองชุดผมบอกแค่แค่นี้นะท่านก็จะสามารถนั้นได้นะก็ก็มีเลขของชุดฝั่งนี้มันก็ไม่มีอะไรนี่ครับท่านก็ดูดิครับเบสเป็นสองเก้าก็จัดสองเก้าไปฝั่งนี้มันสามหนึ่งก็จัดสามหนึ่งไปแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรถ้าแบ่งกลุ่มได้ดีๆแล้วท่านไปเอาตัวที่ผมทำตารางส่งให้ท่านมาเทียบแล้วมาดูว่าสรุปดวงดาวตรงนั้นกับอะไรมันเข้ากันได้แค่ไหนอะไรแค่นั้นก็วางไปเลยตามนั้นนะครับอ้าวตามนี้วันนี้ก็เลยให้ท่านดูแบบ เป็นความรู้เลยนะท่านจะได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นแหละจะได้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปแล้วก็เข้าใจแนวทางแล้วก็ดูวิธีการแล้วก็เอาความรู้ที่ท่านได้วิชาที่ท่านมีเข้ามาวิเคราะห์ไปด้วยกันด้วยนะครับเอามาวิเคราะห์ไปด้วยกันอย่าฟังแต่ผมอย่างเดียวอย่าดูจากผมอย่างเดียวก็เอาช่วยกันวิเคราะห์ไปด้วยและแนวทางนี่แหละครับเป็นแนวทางที่จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจมันกำหนดความคือจิตมันเป็นตัวกำหนดความจริงของชีวิตเพราะนั้นภายในเป็นยังไงภายนอกจะเป็นอย่างนั้นท่านต้องสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยให้เกิดขึ้นภายในก่อนเมื่อภายในมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วภายนอกก็จะมั่งคั่งรุ่งเรืองตามมานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านมีแต่อารมณ์แห่งความสุขอารมณ์แห่งความสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ